วันนี้ครูนนท์มาอยู่ที่ลานกิจกรรมชั้น1เซ็นทรัลอุดรธานีครับกับมหกรรมครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลอุดรธานีครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 พฤษภาคมถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้นะครับซึ่งเป็นการออกร้านของกินอาหารคาวหวานต่างๆนะครับที่ไปออกรายการครัวคุณต๋อยนั่นเองครับวันนี้ก็ตั้งใจจะมาหาอะไรกินเบาๆนะครับทุกคนแต่พอเห็นอาหารในร้านต่างๆช่างยั่วน้ำลายเหลือเกินนะครับแรกๆเราก็วางฟอร์มเดินชิลไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็มีหลายร้านให้เราชิมเยอะมากจริงๆมาเดินชิมก็อิ่มแล้วนะครับสนใจจะเป็นของทานเล่นมื้อเย็นมื้อเช้าหรือว่าจะเป็นมื้อหนักๆก็ได้นะครับนี่ยำทะเลดองน่ากินมากครับจะซื้อกลับบ้านทานนี่หรือไปทานที่ฟู้ดคอร์ทหรือแม้แต่เป็นของฝากก็ได้นะครับทุกคนนี่มาแล้วนะครับขาหมูเยอรมันของเชฟเดย์ครับทุกคนเจ้านี้เขาอร่อยและดังมากนะครับโดยเฉพาะวิธีการสับให้ลูกค้าดูแบบยั่วๆน้ำลายแบบนี้เลยก็ให้ชิมแบบไม่หวงของเลยนะฮะครูนนท์เองก็แอบเดินวนชิมไปครึ่งขาแล้วนะครับล้อเล่นนะฮะทุกคนนี่เรามาชิมกันดูครับนี่กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากได้น้ำจิ้มนี่จะเด็ดมากเลยครับทุกคนแก๊งเราก็จัดไป1ชิ้นครับพี่เขาสับโชว์แบบยั่วๆนี่เลยครับโหกระจุยกระจายครับจากนั้นเราก็เดินเล่นกันต่อนะครับกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วลานกิจกรรมชั้นหนึ่งของเซ็นทรัลอุดรธานีเลยนะครับอยากให้ทุกคนมาตำนะครับเด็ดทุกร้านน่าทานทุกเมนูเลยครับสำหรับราคาแต่ละเมนูนะครับก็กลางๆเหมาะกับวัตถุดิบและรสชาติของเขาครับต้องมาลองกันนะครับจะได้รู้ว่าคุ้มแค่ไหนฮะงานจัดแค่ 13 วันเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ 24 พฤษภาคมถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้เท่านั้นฮะมีแต่ร้านเด็ดๆดังๆที่มาอุดรปีละครั้งจากรายการครัวคุณต๋อยนะครับเราไม่ต้องไปตามถึงที่แต่ละร้านเลยตอนนี้เขายกมาไว้ที่เซ็นทรัลอุดรธานีฮะทุกคนเดินวนไปวนมากับบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยอาหารมันช่างมีความสุขสำหรับคนอ้วนอย่างผมมากเลยเกินนะครับคาดว่าจะต้องมางานนี้ไม่ต่ำกว่า 2-3 รอบแน่นอนครับกับเซ็นทรัลอุดรธานีพรุ่งนี้ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับอย่าลืมพาครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงแฟนนะฮะมาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลอุดรธานีแล้วก็มาลานกิจกรรมชั้นหนึ่งครับที่ครัวคุณต๋อยตรงนี้เลยนะครับตอนนี้เราเดินกันมาสักพักแล้วนะครับได้ทั้งของที่จะกินวันนี้ทั้งของฝากทางบ้านด้วยนะครับหมดตังไปหลายร้อยเกือบพันกันเลยทีเดียวนะครับถ้าจะเอาตามใจที่อยากซื้อจริงๆนะเงินหมื่นเงินแสนก็ไม่พอครับทุกคนแต่ละเมนูยั่วมากๆครับแต่เราต้องถามกระเป๋าตังค์ตัวเองก่อนเนาะ <laughs> สรุปแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ในมือผมเลยครับแกงพวกเรามาแบบตะบี้ตะบันซื้อนะครับขนาดมาแค่3คนนะครับเนี่ยจากนั้นเราก็มูฟกันมาที่ฟู้ดคอร์ทนะครับเพื่อมาโซยอาหารที่เราซื้อกันมาให้จุกๆอิ่มๆก่อนกลับกันเลยครับปัญหาตอนนี้ของพวกเราก็คือซื้อของเวลาหิวครับพอมันซื้อมาเยอะๆแล้วเกือบกินไม่หมดนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าอร่อยสุดๆกันทุกเมนูนะครับโดยเฉพาะขาหมูกับส้มตำเข้ากันเข้ากันครับผู้ชมฉะนั้นแล้วครูนนท์ก็มาบอกข่าวบอกบุญกระตุ้นความหิวกับทุกคนนะครับไปตำกันเลยก่อนวันที่ 5 มิถุนายนนี้เท่านั้นครับ